สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูอาจารย์กาญจนาเบ้าทอง เป็นผู้จัดการกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมนะคะ วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ให้กับนักเรียนได้ทราบกัน ก่อนที่นักเรียนจะต้องสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ของโรงเรียนเรากันนะคะ หากพร้อมแล้วเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของสหกรณ์ สหกรณ์เนี่ยถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในยุโรปในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมก็จะอยู่ในช่วงของศตวรรษที่ 18 ถึงศตวรรษที่ 19 ซึ่งการเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นครั้งแรกในยุโรป โดยประเทศอังกฤษเป็นชาติแรกที่ทำการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือการใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคนและแรงงานสัตว์ เริ่มครั้งแรกในอุตสาหกรรมการทอผ้าค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในยุโรป ทำให้เกิดนายทุนและผู้ใช้แรงงาน เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างนายทุน ซึ่งยิ่งร่ำรวยมากขึ้น แต่ผู้ใช้แรงงานกลับถูกเอารัดเอาเปรียบจนเกิดความยากจนไปทั่ว ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เกิดการตั้งสหกรณ์ขึ้น โดยนายโรเบิร์ตโอเว่น ชาวอังกฤษได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการสหกรณ์ โดยจุดประสงค์ในการตั้งสหกรณ์ของเขาก็เพื่อต้องการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่ยากจน จนเกิดการรวมกลุ่มและช่วยเหลือกันในรูปแบบสหกรณ์ในชื่อว่าร้านสหกรณ์แห่งเมืองลอชเดล ประเทศอังกฤษ ต่อมาองค์การสัมพันธภาพสหกรณ์ระหว่างประเทศ องค์การ ICA มีสำนักงานใหญ่ณกรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้กำหนดให้วันเสาร์แรกของเดือนกรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสหกรณ์สากลอีกด้วยค่ะ กิจกรรมสหกรณ์ในประเทศไทยนะคะ ได้เข้ามาในปีพุทธศักราช 2458 ซึ่งตรงกับสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะคะ โดยมีพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งค่ะ ทรงส่งเสริมให้ก่อตั้งสหกรณ์แห่งแรกก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ณ ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก และทรงเป็นนายทะเบียนสหกรณ์ รับจดทะเบียนเป็นสหกรณ์แห่งแรกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2459 โดยจุดประสงค์ในการตั้งสหกรณ์ก็เพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ขาดเงินทุน และนอกจากนี้เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2527 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีกำหนดให้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติด้วยค่ะ ในประเทศไทยของเรานะคะ ก็มีสหกรณ์อยู่หลายประเภทมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ประมง สหกรณ์นิคม สหกรณ์บริการ สหกรณ์เครดิตยูเนียน สหกรณ์ออมทรัพย์ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับสหกรณ์เหล่านี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ แต่ในวันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งประเภทที่ครูจะมาแนะนำให้พวกคุณรู้จัก เพราะมีความเกี่ยวข้องกับพวกคุณ นั่นก็คือสหกรณ์ร้านค้าค่ะ สหกรณ์ร้านค้าที่จัดตั้งขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดหาสินค้า ข้าวของเครื่องใช้มาจำหน่ายแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป ช่วยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิก ส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ทางด้านสหกรณ์และด้านการค้าให้แก่สมาชิกสหกรณ์อีกด้วย และนอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้สมาชิกเนี่ยรู้จักประหยัด ทำให้สมาชิกมีสถานที่ซื้อขายสินค้าที่จำเป็นได้ในราคาถูก อีกทั้งเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และเมื่อสิ้นปี สหกรณ์ก็จะมีกำไรสุทธิประจำปี มอบให้สมาชิกได้รับคืนเป็นเงินปันผลตามหุ้นที่สมัครไว้อีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลามาทำความรู้จักกับโครงการกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปชมกันว่า ในกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนเราน่ะ เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง หากพร้อมแล้วมาชมได้เลยค่ะ สหกรณ์ร้านค้าของเราเนี่ยมีหลักการและอุดมการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. การอำนวยประโยชน์และให้บริการแก่สมาชิก 3. การไม่แสวงหากำไร 4. การไม่กีดกันบุคคลภายนอก 5. การดำเนินงานตามหลักประชาธิปไตย 6. การส่งเสริมการศึกษา ซึ่งหลักการและอุดมการณ์เหล่านี้เองค่ะ ที่ทำให้เกิดสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนเราเกิดขึ้น ต่อมาครูก็จะพาพวกคุณมาทำความรู้จักกับบุคลากรที่สำคัญของสหกรณ์ร้านค้านะคะ ท่านแรกคือรองศาสตราจารย์พัชรีวรจรัสรังสี ท่านทำหน้าที่เป็นประธานสหกรณ์ค่ะ ท่านที่สองก็คือตัวครูนั่นเอง อาจารย์กาญจนาเบ้าทองทำหน้าที่เป็นผู้จัดการสหกรณ์ค่ะ และอีกท่านหนึ่งที่นักเรียนจะคุ้นหน้าก็คือ คุณสมฤทัยใกล้กลาง หรือพี่ยุ้ยทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนแล้วนะคะ นั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนค่ะ ซึ่งการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยจะอนุญาตให้เป็นสมาชิกได้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเมื่อนักเรียนเปิดภาคเรียน นักเรียนจะได้รับเอกสารใบสมัครและใบหุ้น ให้นักเรียนกรอกรายละเอียดด้วยปากกา เพื่อป้องกันการแก้ไขข้อมูล และที่สำคัญต้องระวังอย่าเขียนผิดนะคะ เพราะเป็นเอกสารที่สำคัญ เดี๋ยวเรามาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆของสมาชิกสหกรณ์ร้านค้าในลำดับถัดไปกันเลยค่ะ สิทธิประโยชน์ของสมาชิกนะคะ 1. สมัครสมาชิกมูลค่าหุ้นละ 10 บาท โดยมีค่าสมัครแลกเข้า 5 บาท นักเรียนและบุคลากรสามารถซื้อหุ้นได้สูงสุดถึง 1,000 หุ้น เท่ากับ 10,000 บาท โดยนักเรียนเนี่ยสามารถสะสมยอดซื้อ โดยบอกเบอร์สมาชิกจากเลขบัตรประจำตัวนักเรียน 8 หลัก หรือถ้าเป็นผู้ปกครองก็สามารถแจ้งเบอร์สมาชิกเพื่อสะสมยอดซื้อได้นะคะ ส่วนยอดซื้อก็จะนำมาคิดเป็นเงินปันผลปลายปี โดยปันผลยอดซื้อ 5% ปันผลค่าหุ้น 8% ซึ่งพอนักเรียนเรียนจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทางสหกรณ์ก็จะคืนเงินค่าหุ้นให้กับนักเรียนค่ะ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถผลิตสินค้าเพื่อนำมาฝากจำหน่าย เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้อีกด้วยนะคะ การใช้สิทธิสมาชิกของสหกรณ์นะคะ จะเริ่มได้ก็ต่อเมื่ออาจารย์ประจำชั้นส่งเงินค่าสมัครสมาชิกได้ครบทั้งห้องแล้ว ในสัปดาห์ถัดมา นักเรียนก็สามารถใช้บัตรประจำตัวนักเรียน เพื่อสะสมยอดซื้อ และเป็นการเพิ่มยอดเงินปันผลของนักเรียนได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อซื้อสินค้าทุกครั้ง อย่าลืมบอกหมายเลขประจำตัวนักเรียน เพื่อรักษาสิทธิ์นะคะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคณะกรรมการสหกรณ์ร้านค้าประเภทนักเรียนด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนการเลือกตั้งก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ส่งรายชื่อเพื่อเป็นตัวแทนห้อง สมัครเป็นกรรมการได้ห้องละ 2 คน 2. แบ่งกลุ่มเพื่อเลือกพรรค 3. ทำป้ายหาเสียงและแถลงนโยบาย 4. ผู้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง นั่นก็คือนักเรียนในระดับชั้นประถมปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 สามารถออกเสียงได้คนละ 1 เสียง โดยการใช้สิทธิ์จะต้องนำบัตรประจำตัวนักเรียนมาด้วยนะคะ จึงจะอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ ไม่มีบัตร ไม่มีสิทธิ์ และเข้าคูหากาได้เพียงเบอร์เดียวค่ะ เมื่อนักเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นกรรมการสหกรณ์ร้านค้า นักเรียนก็จะได้รับมอบเข็มจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน โดยความหมายของเข็มตราสหกรณ์เนี่ย จะเห็นว่าเป็นรูปผึ้ง ซึ่งหมายถึงความร่วมแรงร่วมใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกับผึ้งที่ร่วมกันสร้างรวงรังไงล่ะคะ เรามาดูขอบข่ายและหน้าที่ของกรรมการกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่การจัดสินค้าใส่ถุง ติดรหัสสินค้า จัดของหน้าร้าน และยังรวมไปถึงการช่วยงานที่จุดชำระเงินอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดทำวารสารสหกรณ์ for Kids โดยกรรมการสหกรณ์นักเรียนของเรา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นวารสาร เสนอความรู้ความบันเทิงแก่ผู้ที่สนใจ โดยวารสารจะจัดทำตามวันสำคัญสำคัญ เช่น วันพ่อ วันแม่ วันขึ้นปีใหม่ โดยรายได้จากการจำหน่ายหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ก็จะนำมาเป็นกองทุนในการดำเนินงานของสหกรณ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรรมการสหกรณ์ร้านค้าของเรายังได้รับโอกาสดีๆ ให้เข้าศึกษาดูงาน ที่สหกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้มาปรับใช้และพัฒนาให้สหกรณ์ของเราดียิ่งๆขึ้นไปไงคะ เมื่อถึงปลายปีการศึกษา กรรมการสหกรณ์และนักเรียนที่เป็นจิตอาสาช่วยงาน ที่มาช่วยงานสหกรณ์อย่างสม่ำเสมอตามเกณฑ์ที่กำหนด ก็จะได้รับเกียรติบัตรและของรางวัล เพื่อเป็นการชื่นชมความเสียสละเวลาของนักเรียนที่มาช่วยงานสหกรณ์ไงล่ะคะ เมื่อนักเรียนเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะผลิตสินค้ามาฝากขายได้ที่สหกรณ์อีกด้วยนะคะ โดยขั้นตอนการฝากสินค้าฝากขายมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นำสินค้าที่ผลิตมาให้ผู้จัดการพิจารณา อันนี้สำคัญนะคะ เมื่อผ่านการพิจารณาแล้วจึงผลิตสินค้าได้ค่ะ 2. คิดคำนวณราคาต้นทุน ราคาขาย กำไร โดยหักค่าฝากขายให้กับสหกรณ์ 10% 3. กรอกรายละเอียดในใบฝากขายของสมาชิก 4. นับจำนวนสินค้าที่ฝากขาย 5. ติดราคาสินค้าก่อนวางจำหน่าย 6. หมั่นติดตามจำนวนสินค้าที่ฝากขาย เมื่อสินค้าหมด หรือครบกำหนดให้มารับสินค้าคงเหลือ หรือรับเงินคืน โดยมาตรวจสอบที่สมุดฝากขาย 7. เมื่อสินค้าหมด และรับสินค้าแต่ละงวดหมดแล้ว นักเรียนสามารถผลิตสินค้าแบบเดิมมาฝากขายได้อีกนะคะ นอกจากนี้ทางสหกรณ์ร้านค้ายังมีโครงการผึ้งน้อยสหกรณ์เป็นการจัดฝึกอบรมและเพิ่มความรู้ให้แก่สมาชิก และผู้ที่สนใจ โดยจะจัดอบรมปีละ 4 ครั้ง เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้เป็นคณะกรรมการสหกรณ์ นักเรียนก็สามารถเป็นจิตอาสาช่วยงานสหกรณ์ได้นะคะ เพราะว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น อีกทั้งยังเป็นการเรียนรู้งานสหกรณ์ต่างๆ ทำให้เกิดประสบการณ์อย่างมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูคงต้องขอลาไปก่อน ถ้ายังไงเปิดเทอมใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาที่สหกรณ์นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ